สวัสดีครับ วันนี้น้องบีจะมาเล่นเกม Among Us นะครับ EP ที่2ซีซั่น3 ในด่าน The Airship ด่านเรือเหาะนะครับ เอ้า มันแย่งสีอะครับ คนนั้นน่ะแย่งสีเป็นสีส้ม งั้นเป็นสีนี้ก็แล้วกัน ถ้ามันเปลี่ยนไปสีอื่นนะ แย่งเป็นสีส้มเลย ไม่ทันละ เอาใครออก เดือนนี้ <laughs> เดือนจอโฮม เย้ ได้เป็น crewmate เป็นคนที่ไม่ชอบเป็น impostor อยู่แล้ว ถ้าใครฆ่าแล้วจะโหวตคนนั้นแบบ ทำไมคนเราตาย ทำไมคนที่ตายมันต้อง อะไรนะ คนที่ตายมันต้องโหวตไม่ได้ แค่พิมพ์ข้อความได้ เป็นยากขึ้น เอ้ย ไอ้สีฟ้าตาย ทำไมเสียงน่ากลัวจัง อยู่ในห้องมืดๆด้วยนะ ผมยิ่งหลอน ยังไม่มีใครโหวต อูแว เฮ้ย เฮ้ย ดาด็อก เฮ้ย ดาด็อก ดาด็อกคือใคร เฮ้ย โหวตไม่ได้อ่ะ บัง อะไร อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ BIGGKIM ก็พิมพ์ข้อความมาหาผมได้เลยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ เฮ้ย โหวตคนนี้แล้วกัน เป็น impostor แน่นอน มีใครโหวตออก ใครออก เอ้า มันจะไม่มีใครออก เพราะไอ้นั้นอะไอ้คนที่โดนโหวตอะมันออกจากเกมอะ ห้องนี้ ละกัน เอาไม่ใช่กดตรงนี้สิ ห้องที่มี quest นี่ไง ควาย ได้แล้ว เอ้า ทำไมได้แล้วมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ไอ้บ้า ไปห้องยานนั่นนะไหม ยานที่มันปุ๊ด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 น่ะ ดูก่อน ห้องไหน เอ้า เอ้า เฮ้ย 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 อ้าวแพ้ อีสามคนนี้อ่ะนิสัยไม่ดี มันทำให้เป็นตึงตึงตึงอ่ะนิสัยไม่ดีเลย นิสัยไม่ดี คนสีฟ้านั่นแหละ จะหมุนรอบคนสีฟ้าแล้วกัน มันจะทำหน้าโกรธเพื่ออะไรเนี่ย ฮะ ทำหน้าโกรธตามมากัน หืม หืม ไม่โกรธละไม่โกรธละ เปลี่ยนหมวกแล้วกัน เอาใหม่โกรธใหม่โกรธใหม่โกรธใหม่ เอาไม่เอาไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่ จะเปลี่ยนกันไปทำไมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ เร็ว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  เร็ว เอาเสียงปึกอะไร เร็วเร็วสิ อ่ะได้ละ crewmate อีกแล้วเหรอไม่ได้เป็น impostor อีกแล้วเหรอ มีหน้าที่โหวต เป็นห้องนี้ ห้องนี้นะครับตอนแรกผมตกใจ เนี่ยเห็นตรงเนี้ยดูเห็นตรงเนี้ย วิ่งไปแล้วนึกว่าจะตก เฮ้ย ห้องน้ำผีวันนั้น ผมจำได้นะว่าคือห้องน้ำผีอะ เฮ้ย เห็นแวบๆอยู่เห็นแวบๆอยู่ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ อีสีฟ้าแน่นอน เมื่อกี้เห็นใครลงนี่ ไอ้บ้า สีฟ้า A เดี๋ยวก่อน A W AW นั่นนะ โหวตคนนี้ ทำไมมันโหวตไม่ได้อะ โหวต ไม่มีใครโหวต เห็นแวบๆเมื่อกี้แล้วก็มาฆ่า เป็นบ้า ชิคจิน เป็นวิญญาณแล้วเฮ้ย ออกนอกยานได้เลย เป็นวิญญาณก็ทำ quest ได้เหรอ ลองเอานี้ ออกนอกยานสิ เอา เฮ้ยนี่เราออกนอกยานเลยแล้วเหรอ เฮ้ย ออกนอกยานได้ทุกคน ออกนอกยานได้ เป็นวิญญาณออกนอกยานได้ กลับไปที่เรือเหาะ ออกนอกยานได้ด้วยเป็นบ้าอะไรเนี่ย ทำ quest ตรงนี้ แล้วสายมันจะขาดอะไรกันเนี่ย บ้านี่นะ เป็นหวัดนะครับ เอา จู่ๆก็ออกนอกยาน นี่ไง ไอเสียงที่มันปุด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 อะ ขี่ไม่ได้อะ แน่แน่แน่ มันเสียงปุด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 บ้าอะไรของแก ตรงนี้ก็โหวตไม่ได้อะ โหวตเลย ผู้หญิงหัวใจคนนั้นเฮ้ย ใครฆ่า บ้า แล้วใครมันไปฆ่า เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะ มันจะฆ่าใครอ่ะ ใครฆ่าใครกันแน่ ฮ่า เอา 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 ไม่ได้ เป็นหวัด เป็นหวัดอีกแล้ว เนี่ย มันทำไม่ได้ครับ อ๋อกดถูกอีบ้า ตกใจหมด เฮ้ย เสียงมันตลกจังอะทุกคน เฮ้ย ทำไมมันตลกจัง หยุดหยุด ใส่อะไรเข้าไป ไม่ใส่หมวกเท่จัง เอ้า ใส่แล้วมันทำไมมันไม่ใส่ให้เราอะ เล่นใหม่ละกัน เป็นขี้มูก เนี่ยเป็นอีกแล้ว นี่เข้ามาได้ด่านใหม่แล้ว เอา เล่นก็คือครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จบคลิปละ เอาไหม เออเอาครับ เร็วๆ มันทำไมอ๋อได้ละ crewmate 1 impostor ห้องนี้ก่อน ใคร เฮ้ยเมื่อกี้เห็นวิญญาณอะไรอ่ะ ไอตัวขาวๆนะ ยูดเสียงปุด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  เสียงตด ฮ่า มี quest ไหม มี quest เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นไปด้านบนนะครับ เนี่ย เสียงมันเหมือนตดอ่ะ ก็ว่านะครับเสียงมันตด มีใครตาย ก็กดถูกนี่ก็ไม่รู้ไง คนมันไม่รู้แล้วมันงงไง โอเค quest เสร็จละ มันจะมาตรงนี้ทำไมเนี่ย เมื่อกี้จำได้ไหมครับ วิญญาณออกนอกยานได้ เนี่ยมันจะติดอะไรเนี่ย มี quest ตรงไหนบ้าง เอามา เอ้า ไม่มี quest แล้วจะทำตรงไหนเนี่ย เมื่อกี้ขออภัยเสียงนะครับ เป็นเสียงบวย เฮ้ย สีดำตาย เสียงน้องร้องไห้นะครับ ขออภัย เดท มีคนเดท11 วิ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไอ้นี่แน่ นี่หรือเปล่า ถ้าโหวตหนึ่งคนก็โหวตไปเลย ไม่มีการโหวตคนอื่นต่อ คนเดียว ถ้าโหวตเสร็จแล้ว ถ้ามีใครโดนเตะออกจากยานนะ คราวนี้ผมจะจบคลิปละ ตอนนี้ท้องฟ้า <laughs> พูดไม่ชัด ตอนนี้ท้องฟ้านะครับ มืดไป ฝนใกล้จะตกแล้วนะครับ ผมอยู่ภาคเหนือพอดี จังหวัดพะเยาพอดี แต่ผมต้องพูดภาษากลาง ไม่ใช่ภาษาเหนือ ไม่มีใครออกจากยานอ่ะก็สำหรับคลิปนี้น้องบีมขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องน้องบีมด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ และกดกระดิ่งนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปนี้ <coughs> เจอกันคลิปหน้า มาพูดไม่ชัดอีกแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย